Hello, good morning. ขณะนี้เราอยู่ที่บนเรือเฟอร์รี่นะครับผม เรือเฟอร์รี่นะครับ อยู่บนเรือเฟอร์รี่ กำลังมุ่งไปที่เกาะช้างนะครับ จังหวัดตราดนะครับ มุ่งหน้าไปที่เกาะช้าง จังหวัดตราดนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ แสงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ สวยงามมาก บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ส่วนที่เราอยู่นี่ก็คือด้านหลังนะครับผม ด้านหลังของเรือนะครับ ด้านหลังของเรือนะครับ หลังของเรือนะครับ พามาชมด้านหน้าครับ พามาชมด้านหน้า คือบรรยากาศภายในบนเรือนะครับ บรรยากาศภายในเรือ ทางมาเคิ่งทาง ทางมาเคิ่งทาง เคิ่งทะเลนะครับผม เคิ่งแม่น้ำทะเลแล้วนะครับ เราก็จะถึงนะครับ อากาศวิว อากาศดีครับ อากาศดี น้ำทะเลครับ น้ำทะเลฟ้าใสสวยงามนะครับ ใสสวยงามมาก เอาฝั่งหน้า เราจะเดินทางไปพุ้นครับ จุดพุ้นละครับ ฝั่งพุ้นละครับ เดินทางจุดขาวๆ พุ้นนะครับ ฝั่งเกาะช้างนะครับ เดินทาง ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 25 นาทีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม ขณะนี้เราอยู่ที่ You come and welcome to เกาะช้างนะครับ เรือเฟอร์รี่นะครับ We are on the boat นะครับ on the pier on the boat. Now we go to เกาะช้างนะครับผม ตอนนี้ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางทะเลนะครับผม กลางทะเลนะครับ ฝั่งเกาะช้างนี่ก็จะมีเขานะครับผม ฝั่งเกาะช้างก็สิมีภูเขาสวยงาม เราต้องได้ขึ้นเขาไปอีกนะครับ บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ อากาศดีมากนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นไงครับพี่น้อง ดีบ่ พาไปเบิ่งใกล้ครับ สวัสดีครับ บรรยากาศวิวครับผม สวยงามมากนะครับ บรรยากาศ อากาศดีครับ มีน้ำ หน้าไปที่เขานะครับ มุ่งหน้าไปที่เกาะช้างนะครับ มุ่งหน้าไป ตอนนี้เราอยู่ที่กลางทะเลนะครับผม กลางทะเลแล้วพี่น้อง กลางทะเลนะครับผม พาชมนะครับ ติดตามกันครับ ข้างในร้านค้านะครับ ข้างบนเรือนะครับ ที่ขายของนะครับผม ขายของนะครับผม นี่ร้านค้านะครับ หอค้าขายของนะครับผม ชมวิว บรรยากาศ สวัสดียามเช้าครับ โอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้อง น้ำทะเลใสเลยครับผม น้ำทะเลใส ฟ้าสีครามมาก ตอนนี้ เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่นะครับ เรือเฟอร์รี่มุ่งหน้าไปที่เกาะช้างนะครับ แสงพระอาทิตย์นะครับ เมฆนะครับ เรียงสวยงามนะครับ เมฆเรียงกันสวยงาม เราจะมุ่งหน้าไปโน่นนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่เขานะครับ จะขึ้นเขาไปอีกนะครับ ไปเกาะช้างนะครับ ข้ามมาฝั่งเกาะนะครับ การเดินทางต้องใช้เรือเท่านั้นนะครับผม ต้องนั่งเรือเท่านั้น ต้องนั่งเรือจุดนี้ไปนะครับ สำหรับรถนะครับที่ต้องข้ามนะครับ คนละผู้ใหญ่ 80 เด็ก 40 นะครับ ผู้ใหญ่นะครับ รถก็ 120 บาทนะครับ รถสี่ล้อ 120 บาท รถบัสรถทัวร์ใหญ่ไปไม่ได้นะครับ ไปบ่ได้นะครับ การเดินทางต้องจอดอยู่ฝั่ง ต้องจอดอยู่ด้านหลังนะครับ ต้องจอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต้องจอดอีกฝั่งหนึ่งครับ จึงคนจึงเข้ามาได้ครับ สำหรับรถบัสนะครับ บรรยากาศดีนะครับ พี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวเด้อครับ บรรยากาศดีมากครับ เช้าๆ นะครับ เช้าวันที่ 9 นะครับ บรรยากาศดีมากครับ เบิ่งฝั่งพี้ เห็นบ่ครับ งาม วิวงามมาก ฝั่งนี้คือฝั่งเกาะช้างนะครับ ฝั่งเกาะช้าง ใกล้สิฮอดนะครับ เฮาเดินทางนะครับ ทางใกล้สิฮอดนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ใกล้จะถึงฝั่งเกาะช้างแล้ว ฝั่งเกาะช้าง ใช้เวลาในการเดินทาง 25 นาที นะครับ ขณะนี้เราเดินทางข้าม ท้องฟ้าสวยงาม บรรยากาศดีมาก วิวสวยครับ โอ้ยครับ อีก นะครับ ถ่ายทอดบรรยากาศให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ฟ้าสีครามครับผม น้ำทะเลสีคราม สวยงามครับ สวยงามมาก beautiful นะครับ สีฟ้าเลยครับ มองเห็นน้ำทะเล สีฟ้าเลยครับ อากาศดีมาก สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ทักทายกันยามเช้าๆ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะช้างนะครับ อยู่บนเรือเฟอร์รี่นะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะช้างนะครับ ข้ามฟากนะครับ ขับรถข้ามฟากนะครับพี่น้อง ขับรถข้ามฟากมุ่งหน้าไปที่เกาะช้างนะครับ มุ่งหน้าไปที่เกาะช้างครับ นี่บริเวณนี้จำนวนคนนี่ วิวสวย เก็บมุมบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ละด้านนะครับ ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งสำหรับคนบ่มีเวลานะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ บรรยากาศวิวสวยงามมาก บรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ เอาเบื้องหน้าครับ ดูด้านหน้านะครับ ใกล้จะถึงครับผม ใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะครับ ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว สักครู่นะครับ สิมุ่งหน้าข้าม มีเวลามาเที่ยวเด้อครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ การเดินทาง อย่างสำหรับรถสี่ล้อนะครับ รถสี่ล้อก็ 120 บาท คนผู้ใหญ่ 80 เด็ก 40 นะครับ รวมกันเป็น 200 นะครับ ข้ามมาได้เลย มีโรงแรมแล้วแต่เฮามักนะครับ แบบใดนะครับ ไป ลงไปแล้วครับ ลงไป พาลง พาเดินทางลงไป ใกล้จะถึงแล้ว ต้องไปหารถนะครับ หารถนะครับ รถอีกนะครับ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศทะเลยามเช้าๆ ลงไป เดี๋ยวเรือ ลงไป <laughs> สับสนแล้ว มาครับมา ไม่แพงอย่างที่คิดเด้อพี่น้อง นะครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นะครับ รถใหญ่นะครับ รถใหญ่ โรงแรมมีหลายขนาดนะครับ มีตั้งแต่ 350 ก็มีนะครับ 500 ไปถึงหลักพันก็นะครับ เข้าเป็นคิวแรกซ้ำครับ เข้าเป็นคิวขั้นแรก เอาต้องกล่าวก่อนนะครับ ต้องขอโทษเด้อ อาจจะเร็วนะครับ ผมบ่ได้ใส่มือถือนะครับ มือจับนะครับ ตอนนี้ใส่มือจับนะครับ อาจจะเร็วๆ จักหน่อย ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง จะถึงแล้วครับผม ถึงฝั่งแล้วอีกนิดเดียวนะครับผม อีกนิดเดียวก็จะถึงนะครับ ขอกราบลานะครับผม เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพประสบการณ์ให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้า Thank you so much for watching. See you next clip. สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ